สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะบรรยากาศยามสายจากวังปู่ปาริจิต ทุ่งนาลุงพลนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะเดินทางมานะกลุ่ม ที่สามแล้วนะครับผมนะเป็นท่านผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนะครับผม มากราบปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นะตอนนี้คุณลุงก็กำลังต่อเติมนะตกแต่งเพิ่มในส่วนของ เคาน์เตอร์นะครับ ร้านมนโอมคอฟฟี่นะฮะ ซึ่งชื่อในพี่เสือเรียกเองนะเขายังไม่สรุปเลยว่าจะตั้งชื่อว่าร้านอะไรนะแต่พี่เสือชอบมนโอมคอฟฟี่นะที่นาลุงพลนะครับ แล้วก็นะ เอฟ ซี นะผมนะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะฮะ เปิดแล้วครับ น้ำพริก น้ำพริกกับปลาหลดมีแล้วครับผมขอบคุณครับ เปิดแล้วหรือยังแอนแฟมิลี่
เปิดแล้วค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายเลยแป๊บนึง ยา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 เจ้าของเจ้าของถ่ายก่อน
เอ๊ะเจ้าของร้าน
แป๊บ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  แป๊บนึงเด้อ
ทุกครั้งที่เสือพาไปมาร้านนี้จะได้ยินคำนี้ตลอดยังยังยังไม่ได้ถ่ายถ่ายยังไม่ยัง
ยัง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 ตั้งตั้ง
ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องใหญ่ๆอะไรของคุณเนี่ย
อ่ะ เอาอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ อ่ะเสือเสือดูกล้องให้ด้วยนะ
อ่ะ แล้วยังไงอีก
เออ อ่ะเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
มี เปิดแล้ว วันนี้มีเลี้ยงไหมฮะ
อ๋อไม่มีค่ะอันนี้เขาเลี้ยงเฉพาะแค่นางรำของของจำปาดงค่ะ
อ๋อเลี้ยงนางรำจำปาดง
ค่ะ พี่สายชนเลี้ยงนางรำจำปาดงค่ะค่ะ
อ๋อพี่สายชนเลี้ยงนางรำจำปาดงนะ
จ้ะเสือเสือจะมาซื้อใช่ไหมขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวหาตังก่อนนะว่าเอาไปเก็บไว้ที่ไหนหมด
อย่าเสือเจ้าอย่าว่าจังตั้ง
มีตังแต่ไม่รู้ไปเก็บไว้ที่ไหน
อย่าเออไม่เป็นไรเอาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บตังค์
อ่าตอนนี้นางรำก็
เสิร์ฟไหมคะ
นะมาทานน้ำแข็งใสนะฮะ
เป็นเป็นสาวเสิร์ฟก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ พอดีน้องฟางเขาตากผ้าอยู่ก็เลยยังไม่ออก
ยังไม่มีผู้ช่วยยังไม่มีเด็กเสิร์ฟ
อ่า น้องฟางตากผ้าให้แม่อยู่
อากาศก็ร้อนระอุนะฮะ
ส่วนมากเด็กเสิร์ฟเราก็จะกันเองเนาะ
เมื่อร้อนก็ต้องกินน้ำแข็งใสเนี่ยฮะถึงจะ
ถือถือเท่าไหร่ก็ถือแล้วมันหนักเนาะ
ชื่นใจดับร้อนได้บ้างนะ เอฟ ซี นะฮะ
ถือรถหนักเด้อ นี่นะคะ จ้า
โอ้
หวานอร่อยอร่อยค่ะ
ป๊า ดน่ารับประทานมากเลย
เข้ากับบรรยากาศร้อนๆใช่ ต้องขอบคุณพี่สายชนเด้อนะคะถ้าใครไม่วงไม่หวานยังไงก็บอกเด้อ
และที่นั่งก็นี่นะฮะอยู่ข้างๆร้านแบบนี้นะฮะมีโต๊ะอยู่ทั้งหมดสามโต๊ะนะฮะนั่งรับประทานนะฮะ
เติมได้สามารถมาเติมเพิ่มเติมเติม นะความหวานได้เพิ่มเติมนะคะแม่ผู้ใหญ่เด้อ
แม่ผู้ใหญ่แม่
อันนี้คนเดียวนะคะ
แม่ลูกบ้าน
ถ้าไม่หวานก็มาเอาเพิ่มเด้อ เอาย่าชีก็ได้ด้วยนะมา มามาได้ด้วยนะนางรำน่ะของที่
ขอบคุณสายโจนเอาเชือกมาฝาก
จ้าจ้า
ครบแล้วป่ะ
เอาเป็นหวานเลยย่าเด้อ
ของใครของ มาเอามา
ของอีสันค่ะ หวานย่ารวมมิตรเลยนะ
มามาเสื้อบุ้ม
รวมมิตรเลยเนาะ
สายชนคนที่ให้รำแล้วเขาเอาของเสื้อมาฝาก
เป็น
ให้แกมาแล้วก็ขอบคุณเพื่อน
ใส่เป็นรวมมิตรเลยนะย่านะ
จ้าเป็นรวมมิตรเลย
จะได้กินหลายอย่าง
จ้า
ค่ะ อันนี้ก็เป็น
อ่า ย่ายื่นหารอดช่อง
รถช่องรถช่องไม่ยังไม่ได้ซื้อมาของหมดเดือแต่ครองแครง
อ้าวลอดช่องไม่มีแล้วเหรอ
ใช่แล้วรถช่อง
อ่าย่าละเลาะเยี่ยมหาตลอดช่องแล้วคุณเฒ่านะ
แต่ลอดช่องเจ้านี้อร่อยนะฮะ เพราะว่า เขาผลิตสดใหม่ตลอดหอมแม่นย่า
หอม
แล้วเราแบบไปถึงเนี่ยเขาก็ทำสดๆให้เราตอนนั้นเลยอืมดีมาก
นั่นแหละแล้วมันจะหอมมันจะอร่อยย่าก็เลยติดใจรสช่อง
นะลอดช่องของบ้านม่วงอร่อยจริงๆนะทุกคนนะครับ
อ่ะแม่ออฟอย่าลืมมาเอาเด้อแม่ออฟอีกคนหนึ่งอ่ะ
รำร้อนๆนะฮะก็ต้องกินของหวานดับร้อน
อร่อยอร่อยค่ะเย็นๆหวานๆอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย เข้ากันกับบรรยากาศเลยค่ะ
แมน
เข้ากันกับบรรยากาศค่ะ
อร่อยเนาะ
โอ้สองถ้วยเนาะ
ก็ต้องขอบคุณคุณสายชนนะครับผม
เอาถ้วยเดียวก่อนโอเคจับถ้วยเดียวก่อน
นี่นะฮะตอนนี้นักท่องเที่ยวมาถึงกันแต่เช้านะหลายคันแล้วทุกคนนะฮะ รถจอดเรียงรายกันอยู่นะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะฮะผม ตอนนี้ร้านค้าทุกร้านเปิดแล้วนะครับนะ ตากผ้าป้าคำไซนะฮะร้าน ลุงจิมนะร้านถ่ายรูปแล้วก็ขายเครื่องประดับน้องเมฆนะผมร้านน้ำแข็งใสนะร้านเสียเส้นนะครับผมนะร้านกาแฟมนโอมคอฟฟี่ก็เปิดแล้วตั้งแต่เช้านะครับผม นะฝั่งนี้ก็นี่นะร้านของ นะพี่อนุวัฒน์นะพี่ลองเปิดร้านให้นะร้านน้ำพริกแม่นกของ แม่นกนะที่พี่เสือดูแลร้านอยู่นะแล้วก็ร้านของ เจ้าของตลาดนะฮะ ร้านของพี่เน่งเมเดย์นะครับ เอฟ ซี ก็นู่นนะฮะ เดิน นะไปกราบองค์ปู่ที่ด้านบนนะครับผม นะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะพี่เสือก็จะพา เอฟ ซี นะไปชมการรดน้ำต้นไม้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอากาศมันร้อนมากนะครับ เมื่อเช้านี้รดไปแล้วนะฮะยังไม่พอนะเราต้องเปิดน้ำนะครับ ทิ้งไปที่แปลงต้นไม้อีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับนะดินนะครับไม่งั้นนะโอ้โหสงสารต้นไม้มากนะฮะ ถ้าใครได้ดูในไลฟ์สดเมื่อเช้าจะมีบางส่วนของดาวเรืองนั้นนะเหี่ยวนะครับบางส่วนของต้น นะโมกนะฮะก็ เฉาๆนะฮะ ยิ่งดอกไม้นะฮะดอกคอสมอสนี่นะฮะเจอความร้อนของเปลวแดดนะเข้าไปนะฮะ ต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษเลยนะครับผม ดาด้าเองก็ยังไม่เสร็จจากภารกิจรดน้ำต้นไม้นะครับ นะฮะเพราะมันมันไม่ชุ่มไม่พอเนาะนะก็ต้องรด ให้แนบ คืออะไรแน่นๆนะฮะให้ดินมันเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะครับ นะบรรยากาศจากฝั่งร้าน Mayday Story นะส่วนที่เป็นออฟฟิศนะครับผมนะสวยงามมากนะฮะ โอ้นะฮะเขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะครับผม บรรยากาศสวยงามจริงๆนะฮะ รวมถึงต้นทานตะวันนะก็เริ่มโตแล้วนะครับ โตไวมากนะฮะ อยากจะนอนลิ่งกลิ้งเล่นนะฮะบนหญ้ามากเลยนะ แต่ไม่โอเคเท่าไหร่นะเพราะว่า นะสี่แสบนะสี่แสบเล่นกัน <laughs> เดี๋ยวกิ้งไปกิ้งมาจะเจอบางอย่างของสี่แสบเข้านะฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ